วันนี้เจ๊มาแจกสูตร 3 ชั้นตุ๋นเกี้ยมฉ่าย 3 ชั้นหนังนุ่มลื่นหนุบหนุบเนื้อแน่นๆ เป็นเมนูอาหารจีนที่เจ๊ชอบทำไว้กินกับข้าวต้มมากๆ เนื้อ 3 ชั้นจะนุ่มๆ หอมกลิ่นซีอิ๊วอ่อนๆ ต้มกับผักกาดดองที่เราผัดมาอย่างดี มาโขลกส่วนผสมกันเลยค่ะ ใส่รากผักชีโขลกให้พอแหลก ใส่กระเทียมพริกไทยดำเม็ด โขลกส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน เมื่อละเอียดเข้ากันดีแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะ เตรียมหั่นหมูสามชั้นกันค่ะนำมาหั่นผ่าครึ่งได้เลย เรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมตุ๋นกันได้เลยค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะ ใส่สามเกลอที่โขลกไว้ลงไป ใส่ขิงหั่นผัดส่วนผสมให้หอมนะคะ จากนั้นใส่ผักกาดดอง ผัดให้ผักกาดดองนิ่มซะหน่อยค่ะ จากนั้นเตรียมใส่ลงหม้อ เทน้ำเปล่าลงไปให้ท่วม ใส่ซุปก้อนสามชั้น ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อละลายเข้ากันดีแล้ว เจ๊จะตุ๋นต่อไปเรื่อยๆนะ ใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาได้ความนุ่มของสามชั้นตามที่เราต้องการแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟกับเมนูสามชั้นตุ๋นเกี้ยมฉ่าย เสิร์ฟพร้อมทานความนุ่มละลายในปากก็ตุ๋นได้ตามใจชอบได้เลย ชอบนุ่มมากก็ตุ๋นเป็นนานๆค่ะ ชอบเป็นชิ้นกำลังเคี้ยว เวลาตามเจ๊บอกก็กำลังดีนะคะ ไปทำเลยกดแชร์กันเลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ